คุณยุทธมาวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำแท่งไทย 96.5% ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.วันนี้ราคาทองคำแท่งไทยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเหตุการณ์ ที่ไต้หวันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับรายวีค รายสัปดาห์สัปดาห์ละแท่งบอกกันเราว่าเมื่อคืนนี้ราคาทองคำขึ้นไปชนแนวต้าน 30,400 บาท Bollinger Band กลางยังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะครับแนวต้านนี้ยังคงเอาอยู่นะครับเกิดแรงขายทำกำไรลงมา ในเช้าวันนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ราย day ครับราย day บอกกับเราว่าหลังจากทดสอบ 30,400 บาทราคายังไม่สามารถขึ้นไปยืนได้นะครับเกิดแรงขายทำกำไรในตลาดมาในวันนี้เลยครับตั้งแต่เช้าทำให้เกิดแท่งแดงขึ้นในราย day นะครับตอนนี้ราคาลงมาทดสอบแนวรับเส้นสีแดงแล้วครับที่ 30,200 บาทครับ 30,200 บาทราคาย่อตัวลงมา200 บาทเลยนะครับในเช้าวันนี้นะครับดังนั้นต้องพิจารณาดีๆนะครับตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงนะครับตรงนี้จะควรซื้อไหมหรืออย่างไรหรือควรขายปิดทำกำไรตรงนี้ต้องพิจารณากันดูดีๆนะครับเพราะว่าเช้านี้เป็นวันแรกที่เกิดแรงขายเยอะขนาดนี้นะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปครับถ้าเกิด 30,200 บาทเอาไม่อยู่แนวรับรายเดย์ก็ไปอยู่ที่ 29,900 บาทเลยนะครับรายเดย์บอกว่าแบบนั้นแต่จะหลุดไหมก็ต้องมารอดูกันในวันนี้ครับ ราย4ชั่วโมงบอกกันแล้วว่าราคาที่ โดนทุบลงมานะครับจากไฮ 30,400 บาทเมื่อคืนนี้นะครับตอนนี้ชนแนวรับราย4ชั่วโมง Bollinger Band ล่างครับที่ 30,100 บาทครับ 30,100 บาทยังเอาอยู่นะครับสำหรับราย4ชั่วโมงในเช้านี้นะครับแต่วันนี้จะอยู่ไม่อยู่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปเนาะถ้าเอาอยู่จะมีแรงซื้อดันตัวกลับนะครับตอนนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาในตลาดอยู่นะครับแนวต้านก็อยู่ตรงนี้เลยครับ 30,250 บาทครับ เป็นแนวต้านราย4ชั่วโมงนะครับถ้าสามารถเบรก 30,250 บาทขึ้นไปได้ก็จะไปเจอกันที่ 30,350 บาทนะครับ100 บาทเลยนะครับสำหรับการสวิงช่วงนี้ราย4ชั่วโมงบอกว่าสวิงอยู่ในกรอบ 30,100 บาทถึง 30,400 บาทนะครับสวิงอยู่300 บาทเลยครับสำหรับราย4ชั่วโมง ราย1ชั่วโมงบอกกับเราว่าหลังจากทำโลที่ 30,100 บาทเกิดแรงซื้อดันตัวกลับนะครับตอนนี้สามารถ ยืนแนวต้านสีดำได้ครับ 30,150 แล้วก็ขึ้นไปทำไฮไว้ที่ 30,200 บาทเกิดแรงขายเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งเป็นแท่งแดงในราย1ชั่วโมงนะครับก็ตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณากันดูครับแรงซื้อจะมีดันตัวต่อไหมหรือแรงขายจะดันตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรายชั่วโมงบอกว่าต้องรอดูปิดแท่งรายชั่วโมงตอน 10 โมงเช้านะครับแนวต้านรายชั่วโมงก็อยู่ที่ 30,250 บาทครับเป็นแนวต้านแรก ส่วนแนวรับก็อยู่บริเวณนี้เลยครับ 30,150 บาทครับ Sideway อยู่ 100 บาทครับสำหรับราย 1 ชั่วโมงบอกว่าแบบนั้นครับ ถ้าสามารถยืน 30,250 บาทได้ก็จะขึ้นไปต่อนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ราย 30 นาทีบอกว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้ครับ 30,230 บาทถึง 30,250 บาทครับ เป็นโซนแนวต้านของราย 30 นาที ส่วนแนวรับก็อยู่ตรงนี้เลยครับ 30,150 บาทครับ แล้วก็โลเมื่อเช้านี้ที่ 30,100 บาทครับ แนวรับอยู่ 2 แนวครับ 30,100 31,150 แนวต้านอยู่ที่ 32,230 ถึง 30,250 นะครับราย 30 นาทีบอกแบบนี้ครับ ราย 15 นาทีบอกว่าตอนนี้กำลัง sideway อยู่ในกรอบ 30,100 บาทถ้วนถึง 30,250 บาทครับราย 15 นาทีบอกว่าราคาทองคำแท่งไทย sideway อยู่ในกรอบนี้ครับ 150 บาทครับ แนวรับ 30,100 แนวต้าน 30,250 บาท เบรกทางไหนไปทางนั้นต่อ นักลงทุนทุกท่านที่ลงทุนในทองคำแท่งไทยก็ต้องรอดูและพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ เบรกบนขึ้นต่อนะครับ เบรกล่างลงต่อ ตรงนี้คือกรอบ sideway 150 บาทของทองคำแท่งไทยในเวลานี้ครับ ขอให้ทุกท่านตัดสินใจลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ จะซื้อหรือว่าจะขายจะทำกำไรอย่างไรหรือจะถือต่อตรงจุดนี้นะครับ คุณยุทธ YouTube The Search เทรดทองมาอ่าน TikTok ให้พิจารณากันด้วยตัวท่านเองนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ